ข้อ สี่ร้อยแปดสิบห้า อัตถากุสีตารัมภวัตถุสูตรนั้นและอัตถกถาสังคีติสูตรว่าเรื่องคือที่ตั้งของคนเกียจคร้านคือผู้ขี้เกียจอธิบายว่าเหตุแห่งความเป็นผู้เกียจคร้านชื่อว่ากุสีตวัตถุหลายบทว่ากัมมังกตพังโหติความว่าการงานมีการจัดแจงจีวรเป็นต้นเป็นกิจอันภิกษุควรทำข้อว่าณวิริยังอารัพติคือ ไม่ปรารภความเพียรทั้งสองอย่างบทว่าอปัตตัสสะได้แก่เพื่อถึงธรรมคือฌานวิปัสสนามรรคและผลที่ตนยังไม่ถึงบทว่าอนาธิคตัสสะคือเพื่อประโยชน์บรรลุธรรมคือฌานวิปัสสนามรรคและผลนั้นนั่นแลอันตนยังไม่ได้บรรลุบทว่าอสัจฉิกตัสสะคือเพื่อต้องการทำให้แจ้งซึ่งธรรมนั้นแล อันตนยังไม่ได้ทำให้แจ้งสองบทว่าอิทังปฐมังความว่านี้คือความท้อแท้เพราะคิดอย่างนี้ว่าอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนละเป็นเหตุของผู้เกียจคร้านข้อที่หนึ่ง ในบททั้งหมดก็พึงทราบเนื้อความโดยในนี้ก็ในคำว่ามาสาจิตังมันเยนี้ถั่วราชมาศที่ชุ่มน้ำชื่อว่ามาสาจิตะอธิบายว่ากายหนักเหมือนถั่วราชมาศที่ชุ่มน้ำเป็นของหนักฉะนั้นข้อว่าคิลานาวุธิโตโหติคือเป็นผู้เป็นไข้หายแล้วในภายหลังเหตุแห่งความเพียรชื่อว่าอารัพวัตถุเนื้อความแม้แห่งปารภความเพียรเหล่านั้นก็พึงทราบโดยในนี้นี้แล